สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็เข้ามาอยู่ที่สวนพี่พลนะครับ หลังจากที่ผมได้ลงวิดีโอไปแล้วคลิปก่อนนะครับ มีหลายท่านที่สนใจในการดูแลสายอินทรีย์นะครับ วันนี้ก็เลยเข้ามาหาพี่พลอีกครั้งหนึ่งเนาะ ไออินทรีย์นี่อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบอยพี่พล
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับผม
โอ้ใบคืองามเลยไอ้ถามเนี่ยไอ้ฉีดยาแม่งนี่ใส่ใส่ใส่ตัวใด
บิวเวอเรียครับ
บิวเรีย
ครับผม
เพียกะ
ครอบคลุมได้เบิดครับ
อ๋อบิวเรีย
ครับ
ทางดินได้ป่ะนี่
ทางดินบ่ ทางดินก็เป็นพวกไตรโคเดอร์มา พวกน้ำหมักปกติ
บ่ได้มีสารเคมีเข้ามาเกี่ยวของเลยบ่
ตอนช่วงที่พักหลังมานี่ที่มันติดดอกเป็นหมากมานี่บ่ได้ใช้เลยครับ
อ๋อ
แต่ปีกายนี่เว้าว่าซื่อๆซะแต่ปีกาย
ไปเดี๋ยวเขาไปเบิ่งโคนว่าสวนนี่ผมติดใจ
มาเคาะทุเรียนให้ชิมครับมื้อนี้
ตรงโคน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งลงก่อน
ฮะ
เบ้าเรื่องวิธีการปลูกให้เบิ่งเนี่ยคลิปก่อนนี่บ่เคลียร์ปานใด
มันเคียบบ่
แม่นครับปลูกจังใดคือปลูกได้งามแต่เบิ่งโคนมัน
เราก็นายปลูกเนาะ
นายพล
นายพลเนาะ
นายพล <laughs> สวนนายพล
ครับ
เออ
แน่นอนบ่ล่ะ
ปลูกปลูกแบบโอ้ลืมถามห้าปีแม่นบ่
ห้าปีครับห้าปี
ตัวนี้ห้าปีเต็มเนาะ
ครับ
ปลูกแบบตั้งพื้นเลย
ครับผม
โอ้
ขุดลงจักบาทบักจกหนึ่งแล้วก็ตั้งเลย
ตั้งแล้วก็โกยดินเข้ามาถม
ครับ ครับผม
ถมถมเลิกประมาณมันมันไอ
เหลือไว้ประมาณจักเกือบเกือบห้าเซนนะครับ
อ๋อ
เกือบห้าเซน
เอาลูกเอาหยังนี่ก็คือนี่ธรรมชาติเลยแม่นบ่
ครับผม เป็นธรรมชาติครับ
บ่ได้ ได้งดน้ำได้หยังบ่
น้ำงดอยู่สองสามมื้อนี่แหละครับน้ำเพราะว่ามันยกโคกอยู่แล้วมันแห้งเร็ว
สองสามมื้อ อ๋อไปขอขอเบิ่งดูพอได้กินบ่
มันคือสูงถึง
มันก็สูงเออเงินโอ้มันได้แล้วบ่เสียงคือมวนแต่
คือบ่คือ เอ๊ะ
ทุเรียนกัดโอ้โหนี่ครับนี่
มันมีเทิงๆผุนไหมมันคือสูงถึงแล้วปีนเลยบ่ฮึ
ปีนเลย
เอาซั่นบ่
ครับผม
ใช่
เสียงถ้าเกิดเสียงไมค์ติดๆขัดๆก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันไมค์ตัวนี้มันราคาถูกนะเดี๋ยวเปลี่ยนทางก่อน
มัน
ตัวอินทรีย์เนาะที่พี่พลใช้ก็จะมีบิวเวอเรียบิวเวอเรียกับไตรโคเดอร์มา
ครับผม ครับ
ป้องกันเชื้อราทางทางดินบิวเวอเรียนี่ก็พวกเลี้ยแล้วก็อีกตัวหนึ่งเมทาไลเซียมป่ะพี่ได้ได้ใช้ป่ะ
ครับผมมัน มัน มันผสมมาด้วยกันแล้วครับ
อ๋อเมทาไลเซียมตัวหนึ่งก็กันพวกแมลงปีกแข็งนะครับไอ้พวกนี้เป็นอินทรีย์ไม่เป็นอันตรายต่อต่อผู้ใช้นะครับ โอ้ อันนี้ก็เป็นลูกที่ทำแบบ ธรรมชาตินะครับคือไม่ได้ราดสารไม่ได้อะไรเลยก็คือปล่อยตามธรรมชาติเลยเขาก็มาเองนะครับมาเอง ถูกไหมอ่ะ อายุกี่วันแล้วพี่นี่ต้นต้นต้นนี้ ได้ยักมือละไอ้อัน คนนี่
นี่บ่
บ่ได้นับ
ไม่ได้นับเลยครับ น่าจะเกินร้อยยี่สิบแล้วครับ
เกินร้อยยี่สิบแล้ว
ครับ เพราะว่ามันจะ ช่วงนี้มันฝนตกครับ
โอ้ข้างบนนี่ยิ่งเยอะนะครับข้างบนนี่ยิ่งเยอะ ผู้ชมได้ยินเสียงไหมครับป๊อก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  แต่ตอนนี้ฝนมันตกเยอะนะครับฝนมันตกเยอะมันก็เลย เนื้อมันอาจจะฉ่ำน้ำนิดนึงนะครับแล้วทีนี้พูมันจะเบ่งขึ้นมาอันนี้จริงมันอาจจะแก่แล้วแต่พูแต่เนื้อมันเนี่ยมันโดนน้ำโดนอะไรมันก็เลยเบ่งขึ้นมานะครับเวลาเราเข้าฟังเสียงมันก็เสียงเหมือนมันจะแน่นๆ
ไม่รู้ มัน
ไม่ได้ก็ลงมาก่อนพี่
ปักเจ็บขนาดเด้อ
ไปเดี๋ยวผ้ายางไปเบิ่งต้นอื่นๆก่อนเฮาเดี๋ยวเฮาจังมาเคาะ เดี๋ยวจะเล่าวิธีการดูแลรักษาคร่าวๆนะครับ แล้วก็เรื่องการใส่ปุ๋ยใส่อะไรด้วยนะครับเพราะว่าแปลงนี้มันเป็นแปลงอินทรีย์ที่ คือผมชอบมากครับผมติดตามมาตั้งนานแล้วครับแปลงเนี้ยชอบ แนวคิดในการปลูกในอะไรนะครับ เพิ่งเห็นสวนเดียวเนี่ยที่ปลูกแบบ แบบนั่งแท่นนะครับ ปลูกแบบนั่งแท่นก็ส่วนมากก็จะกลัวตายกันเนาะไม่กล้าปลูกแบบนั่งแท่นก็มีแต่ขุดหลุมกลัวมันรากมันโดนแดดเผาอะไรเผานะครับ
มือใหม่เคาะยังไงก็สุก
<laughs>
<laughs> โอ้ย
โอ้ไอ้พ่นใส่ใส่ปุ๋ยสูตรใดเอาเอาเอาแบบตั้งแต่ เริ่มดูแลตั้งแต่ปีแรกๆอ่ะ
คือ สองปีแรกคือบ่ได้ใส่เคมีเลยครับ มีแต่น้ำหมักล้วนๆครับ
น้ำหมัก แล้วแล้วสภาพต้นมันมันมันสวยบ่เฮาเฮาบ่ได้ใส่เคมี
บ่ครับบ่สวย
บ่สวยแม่นบ่
ครับแต่ว่า แต่ว่าพื้นฐานของความแข็งแรงก็สุดยอดแล้ว
อืม
ความแข็งแรงมันได้ แล้วบัดนี้ปีที่สามมาปีที่สี่มาเราก็เริ่มโรยเคมีครับ
นี่ครับ เคมีนี่เป็นเป็นสูตรเลยหกสามสามอ๋อ
เป็นหกสามสามก่อนครับ ครับ แล้วก็สลับกับสูตรเสมอ
สามสาม สิบห้าเสมอ
ครับผม
ใช้ของยี่ห้อใด
ของยาลาครับ
ยาลาอ๋อแถวบ้านเฮาก็มีแต่ยาลาเนาะ
ครับ ครับ
ก็
แล้วก็สลับ
ที่พอหาซื้อได้ง่ายๆ
สลับไอ้สิบห้าศูนย์ศูนย์แคลเซียมไนเตรตครับ
สลับแบบใดแบบผสมกันบ่ใส่บ่หรือว่า
ผสมกันได้ครับหรือเราสิใส่ทีหลังก็ได้
เอ่อ เฮาเบิ่งใบแบบใดสมมุติว่าไอ้ เขาจะใส่ปุ๋ยจังซี้เขามีอ่าในการสังเกตต้นแบบใดว่าเออเขาควรจะใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยสูตรเสมอหรือจะใส่ปุ๋ยสูตรหกสามสามหรือจะใส่อ่าแคลเซียมไนเตรตแบบเนี้ย
อ่า อันนี้ต้องรู้จักดินก่อนครับ พี เอช ของดิน
อ๋อ
แล้วก็หัดอ่านใบ ใบมันสิแสดงอาการออกมาว่ามันขาดอิหยัง เราก็เติมให้มันจั่งซี้
พ่อพ่อพ่อบอกคร่าวๆได้บ่สมมุติว่าเออใบประมาณใดเนี่ยเราจะเริ่มใส่ปุ๋ยสูตรเสมอจังซี้หรือปุ๋ยสูตรหกสามสามแบบเนี้ย
อ๋อ ตัวนั้นก็คือตอนที่ยอดกำลังจะเดินครับ ใบ
อ๋อยอดปีแดงออกมา
ยอดปลีแดงครับ แล้วก็ใส่สูตรเสมอ
สูตรเสมอเข้าไป
แล้วก็บวกแคลเซียมไนเตรตเข้าไป
แคลเซียมไนเตรต
แล้วก็ไปจักเดือนหนึ่ง แล้วก็ไปสลับ สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า เพื่อสะสมอาหาร
อ๋อ
แล้วก็พ่นทางใบ
อ๋อประประมาณเดือนหนึ่งนี่จากจากยอดที่เป็นปลีแดงนี่มันก็จะเข้าอ่าสู่ยอดที่เป็นเพสลาดติดแก่เนาะ
แม่นครับ
ช่วงช่วงที่เขากำลังต้องการอาหาร
ครับครับผม
สิบสิบห้าห้ายี่สิบ
สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า
อ๋อสิบห้าห้ายี่สิบห้า
ครับ ตัวหลังสูง
กำลังสูงเพื่อสะสมอาหารเนาะ
ครับผม
แล้วทั้งใบเลยใช่พวกปุ๋ยทั้งใบปุ๋ยยังไง
ทางใบก็ใช้ตามท้องตลาดอะครับ แบบแคลเซียมโบรอน พวกคือธาตุอาหารแปดชนิดครับ
อ๋อเป็นถาดรองเสริม
คือต้องให้ครบครับผม
ถาดรองเสริมที่เขาแบบเป็นร่วมมาเนาะ
ครับ ครับผม คันอยากประหยัดต้นทุนก็โดโลไมต์
ตัวละไม้วานทั้งดิน
ครับผม สิได้แคลเซียม แมกนีเซียม เหล็ก มันก็สิช่วยลดต้นทุนได้หลาย
โอ้ตัวนี้บ่ติดลูกเนาะ
บ่ครับ
ไอ้แต่งเก่งเนี่ยไอ้พ่นเริ่มเริ่มเริ่มแต่งตอนปีใด
แต่งแต่ตอนเข้าปีที่สามครับ มันกำลังใหญ่อะ
ปีที่สาม
ช่วงที่ใส่เคมีแรกๆ เพราะว่าสองปีแรกมันก็ยังน้อยอยู่ ก็บ่ได้เฮ็ดหยังมัน
โอ้แสดงว่าสองปีแรกนี่บ่ได้เร่งเลยคือปล่อยธรรมชาติในต้นเขาแข็งแรงโดยโดยธรรมชาติ
บ่ครับ ครับผม ครับครับ
ที่นี่จังมาเริ่มเร่งช่วงเขาปีที่สาม
ครับผม
โอ้ยดูโคน
ประมาณนั้น
นี่ฮะดูรากแล้วปลูกอย่างนี้ก็โรครากเน่าโคนเน่านี่ไม่ถามหา
ไม่มีครับ
นะครับไม่มีเลย
ครับ
ไป
ขนาดทำรกๆมันยังไม่เป็นเลย
ยัง <laughs> ให้น้ำนี่ได้พ้นพอมันเป็นดินทรายเนาะ
ครับ
มันเป็นดินทรายนี่พ้นให้น้ำแบบไหน
การให้น้ำก็คันมันแล้งจัดๆหรือลมแรงๆพัดดินแห้งหน้าดินแห้งเราก็ให้คุมื้อโชยคุมื้อครับ
อ๋อ
คันเราให้มื้อสองมื้อแล้วกะว่ามันอันนั้นแล้วเราก็เว้นไปอีกก็ได้ มื้อสองมื้อเราจั่งรดอีกก็ได้ แล้วก็มาสลับกับที่ปล่อยหญ้าจักหน่อย
เอาเป็นว่า เบื้องดิน
ครับผม
ดินเริ่มแห้งเมื่อใดนี่ก็เริ่มไหเนาะ
ครับ ปล่อยหญ้าให้มันรกๆจักหน่อยก็บ่ถึงกับรกหลายคือของผมเด้อ <laughs> อันนี้มันรกอีหลี
โอ้ยเชื่อเลยว่าเป็นอินทรีย์เบิ่งหน่วยนะครับ
แมงเจาะ
อ่าแม่นแม่งจอเต็มเลยนะครับ
แต่มันก็เจาะอยู่แต่เปลือกดอก ที่เอาไปกินเบิ่ง
อ๋อ ว่าเข้าไปทางในมันบ่
มันบ่ครับบ่เข้าเนื้อ
แต่ว่าถ้าเกิดเราเฮ็ดแบบนี้มันก็ราคาตกเนาะ
ครับผม อันนี้เฮ็ดกินซื่อๆครับทดสอบทดลองซื่อๆ
ถ้าเกิด ถ้าเกิดเรา ปีแรกเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดเราจะเฮ็ดขายจริงๆเราก็ต้อง
เอาไปเฮ็ดกินเจ้าของซื่อๆแบบแบบลองเบิ่งทดลองเบิ่งประสิทธิภาพ ว่าการปล่อยธรรมชาติแล้ว แบบเนื้อมันคุณภาพเนื้อมันสิรสชาติมันสิได้บ่
อืม
เราต้องเติมหยังให้มันเวลาเราเฮ็ดเคมีเราเอาเฮ็ดเอาจริงอะ เวลาเราสิเฮ็ดขาย
ต้นพันธุ์ไอ้พวกเอามาปลูกนี่ต้นขนาดใดใหญ่
ต้นเพียงหัวเข่านี่ครับ
ของเขาแม่นบ่เพราะเพราะว่าผมสังเกตเบิ่งเรื่องว่าเหมือนเอาเอาตั้งไว้กับดินปลูกเลยนะเหมือนจะเป็นต้นที่บ่แม่นต้นใหญ่เหมือนจะเป็นต้นน้อยๆ
ครับ ครับ ก็คือ
สังเกตเบิ่งรากมัน
ก็คือเอาไว้อยู่ประมาณนี้ บัดนี้บัดนี้ดินมันยุบอะครับ เวลาโคกมันยุบมันก็มันก็ลงเองของมัน
อ๋อ แล้ววันที่ในช่วงไอ้ปลูกอ่าปีสองปีแรกนี่ช่วงดินแน่นอนแหละดินมันจะยุบลงกันบ่ที่นี่แดดมันมันจะเผาหากเผาอีหยังบ่หรือ
ครับ ก็เอาเศษหญ้านี่ล่ะครับ ปล่อยหญ้าแล้วก็เอาเศษหญ้ามาคลุมๆไว้บางๆ
อ๋อ
คลุมหลายบ่ได้เดี๋ยวความชื้นหลายก็ท็อปเขา
อ๋ออ๋อเนี่ยนะครับก็
ต้นนี้ล่ะสุกมื้อวาน
อยาก อยากเข้ามาถามการดูแลของเจ้าของสวนจริงๆนะครับมันจะได้รู้ข้อมูลจริงๆเอาไปปรับใช้ที่สวนเนี่ยเบิ่งหากมันออกมาแล้วที่นี่เขาจะได้เสริมดินอีกบ่อยมั้ย
ใจผมก็อยากเสริมอยู่หั้นแหล้ว เพราะว่ามันยังมันมันน้อยแหม
อ๋อ
แต่ว่า
แต่ว่าหากมันออกมาสิ
ครับ
ก็ต้องปล่อยมันบ่หรือว่าหรือว่าจะเสริมดินเข้ามาอีก
มันก็ ถมเสริมเลยก็ได้ แต่ว่ามันก็สิมีปัญหาอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ เราถม เราเราเทใหม่ถมใหม่
อืม
มันก็สิชะงักไปสักพัก
หาก หากมันอาจจะ
ครับ
เหมือนเหมือนเหมือนเอาดินมาถมมันเนาะ
แม่นครับ
เอาชะชะงักไป
สั่วมันสิลอยขึ้นมาได้ใหม่ มันก็ใช้เวลาอีกหลายเดือน
แสดงว่าถมช่วงนี้บ่ดีเลยเพราะว่าช่วงนี้เฮาเฮาเป็นช่วงที่เฮาจะต้องเร่งการเจริญเติบโตเนาะ
ครับ ครับผม
มีแดดมีฝน
ครับ
เอาไว้ไปถม
ก็คือเฮ็ด คันในกรณีแบบนี้ นี่เห็นเป็นตัวอย่างว่าว่ามันยังน้อยอยู่ แต่กี้ผมก็ว่ามันมันมันใหญ่เดะ ตอนที่ปลูกใหม่ใหม่ต้นมันน้อยน้อยเนาะ บัดพอมันใหญ่ขึ้นมาบัดนี้ มันเหลือไสบัดนี้ <laughs> บ่มีเลย
ตอนปลูกที่แรกก็คิดว่าโคกใหญ่อยู่เนาะพอ
ครับ
พอมันใหญ่มาแล้วนี่กลายเป็นโคกน้อยไปเลย
ครับ คือเราต้องเฮ็ดเตรียมไว้ให้มันใหญ่ก่อนเลยล่ะ ตั้งแต่แรกแรกเลยจั่งสิบ่ได้มีปัญหา
อืม
บ่ได้เสียส่วนต่างอีก เพราะว่าคันเฮ็ดจั่งซี้แล้วเราวางระบบท่อแล้ว การที่เราสิเอาดินมาใส่มันก็ลำบากบ่ล่ะ
ลำบากอีกแม่นอยู่ดอกรถก็เข้ายากเนาะ
ครับ แม่น
เราต้องฝังท่อฝังหยังดีๆ
ครับ
โอเคครับวันนี้ก็ได้ความรู้เยอะเลยนะครับเรื่องของการดูแลทุเรียนดินทรายไอ้นี่เป็นเป็นดินทรายแบบทั้งแปลงเลยไปเป็นทรายขาวแบบทั้งแปลงเลยวะ
ครับใช่ ใช่แล้วก็ลงไปนิดหนึ่งก็เป็นเป็นลูกรัง
อ๋อ
ครับผม
และที่ตอนตอนตอนไอ้เอาดินมาปั่นโคกนี่ไอ้แบบเอาไมคโครขุด
ครับ
ข้างใต้หน้าใต้ดินหรือว่าเอาโกยนาดินเข้ามา
โกยหน้าดินครับ
อ๋อโกยนาดินเข้ามาถมเนาะ
ครับ คันเอาใต้ดินคือคือจั่งที่มีกรณีที่อยู่ทางใต้พู้นมัน คือมันบ่ใหญ่หั้นนะ ดินมันสิแน่น มันเป็นดินเหนียวข้างล่าง คือได้หน้าดินคือจั่งซี้นี่งามเร็ว
โอ้ที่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 เห็นเป็นหลุมนี่ตอนตอนน้อยๆไอ้เฮ็ดมันเป็นหลุมไว้บ่หรือว่าจั่งใด
ครับ เฮ็ดเป็นหลุม เพราะว่าเฮ็ดเป็นไว้หน่อยหนึ่ง เพราะว่ายามแล้งเนาะมันน้อยอยู่ มันแห้ง โคกมันบ่มีหญ้า
อ๋อ
ก็เลยให้น้ำอยู่นี่นะ เอาฟางใส่หั้นนะ เอาฟางใส่อ้อม
โอ้ก็บ่มีปัญหาอิหยังแม่นบ่
บ่ครับบ่มีผล
เพราะว่า เบิ่งจากสภาพต้นแล้วก็คือบ่เห็นเป็นที่แรกนี่ผมเข้าใจว่าถ้าเกิดเราเอาดินมามาถมเป็นคูอ้อมๆไว้เนาะมันจะเฮ็ดให้ระบบรากมันนี่อะแบบว่ามันมาเจอหน้าดินบ่เสมอ
บ่มีผล ครับ
ย้านรากมันเดินมาเสร็จแล้วนี่มันพยายามโผล่ขึ้นมาแล้วก็ลงไปอีกจังซี่นะครับ
ครับ
สรุปแล้วก็เฮ็ดได้คือกัน
สัญชาตญาณของเขามันก็เปลี่ยนแปลงไปได้ตามสภาพคือเก่าหั้นล่ะ ผมว่า
แม่นอยู่ดอก
เพราะอันนี้เราเราเป็นการคิดหลายซื่อซื่อ แต่จริงจริงแล้วแทบสิบ่มีผล
อืม ไปคิดแทนเขาซื่อเนาะ
ครับ แค่รักษาให้มันรอดก็พอ เดี๋ยวมันไปเองของมัน
ระบบรากไปไสก็
ให้มันผ่านไปก็พอ
มีดินอยู่ไสมันก็ไปของมันเนาะ
ครับ
มีดินมีน้ำอยู่ไส
ครับผม
โอ้แต่ว่ายอดนี่สวยนะอ้ายพายางออกไปเบิ่งยอดมันแป๊บหนึ่งนะนี่
อันนี้เพิ่งโรยสูตรเสมอไปได้ประมาณจักเดือนแล้วล่ะ
ยอด
แต่
สวย
เรื่องพวกยาทางใบหยังก็บ่ทันฉีดอีกเทื่อ คันแบบนี้คันฉีดคันฉีดแบบแคลเซียมโบรอนเข้าไป มันก็สิได้ได้ใหญ่กว่านี้ครับ
ใบเป็นคลื่นเลยแหละมันบ่ โอ้ต้องฉีดยากันแมงกันยังไงใบลักษณะแบบนี้
ต้องฉีดครับ ต้องฉีด คันมันออกมาลักษณะนี้แล้ว ผมว่าคันคันเป็นไอ้ชีวภาพคือผมอะนะ ชีวภัณฑ์นี่ ต้องได้ฉีดอาทิตย์ละเทื่อครับ ครับ
อ๋อเพราะว่าแมงมันก็อยากแห้งแน่เนาะเพราะว่าใบมันออกมาหลายเนี่ยเพราะว่า
ครับผม แต่ว่าอันนี้ผมก็บ่ทันได้ฉีดดอก ดำนาหาก็แล้ว
<laughs> โอเคครับวันนี้ก็เข้ามาสอบถามพี่พลให้นะครับหลังจากที่สัญญากันไว้เนาะจะเข้ามาสอบถามการดูแลรักษานะครับวันนี้ก็ได้ความรู้จากพี่พลไปเยอะเลยนะครับเอาไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับผมและพี่พลต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ